สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำขนมลืมกลืนนะคะ ทำง่ายขายง่าย ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำเปล่า น้ำตาล กะทิ กลิ่นมะลิ เกลือ แล้วก็มีถ้วยเบอร์ อี พี พี ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป เราจะมากวนแป้งกันก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ก็แป้งถั่วเขียวนะคะ คนแป้งให้ละลายก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เรายังไม่เปิดแก๊สนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กลิ่นมะลิลงไปสักสองหยดนะคะ สองถึงสามหยดนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกวนไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราก็กวนมาประมาณห้านาทีแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ เนี่ย เราก็จะพอแค่นี้นะคะ ใช้เวลากวนมาห้านาทีนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เราก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้นะคะ ปิดแก๊สค่ะ เราจะนำไปหยอดขนมเลยนะคะ เราจะวางให้คลายความร้อนนิดเดียวนะคะ เราก็จะไปหยอดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งขนมลงในถ้วยนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันนะ เราจะผสมสีค่ะ แบ่งขนมลงในถ้วย แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สีตามที่เราชอบนะ ว่าเราอยากได้สีอะไร จากนั้นเราจะผสมสีนะคะ ผสมเอา เอาผสมเอาสีอ่อนๆนะคะ ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีส้มนะคะ ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ถุงบีบกันนะคะ ถุงแกงธรรมดาเนี่ยค่ะ เป็นถุงร้อนนะคะ เทใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็รัด รัดปากถุงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาบีบใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะตัด ตัด ตรงนี้นะ ตัดปลายถุง ก็จะบีบใส่ถ้วยเลยค่ะ บีบประมาณนี้นะคะ หลังจากหยอดเสร็จแล้วเราก็จะไปทำหน้ากะทิกันต่อนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำหน้ากะทิกันนะคะ มีกะทินะ แล้วก็แป้งถั่วเขียว แป้งข้าวเจ้า เกลือ เราจะคนให้แป้งละลายก่อนนะคะ เราจะยังไม่เปิดเตานะ คนให้แป้งละลายก่อนค่ะ หลังจากแป้งละลายแล้วเราก็จะจุดเตานะ ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะกวนจนกว่าแป้งเขาจะได้ที่นะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากวนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เราจะไปเทใส่ถุงบีบกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ จากนั้นก็จะมาเทใส่ถุงบีบนะคะ ส่วนหัวบีบแล้วแต่เราชอบนะคะ ลวดลายเราจะเอาแบบไหนก็แล้วแต่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นก็จะบีบลวดลายเลยค่ะ อ่า จากนั้นเราก็จะใส่ ทองหยอดจิ๋ว ที่เราทำนะ ใส่ลงไปวางตรงกลาง เรียบร้อยค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมลืมกลืนแต่งหน้าด้วยทองหยอดจิ๋วนะคะ ค่ะ รสชาติหวานมันลงตัวกำลังพอดีเลยค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ